โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาสาสมัครทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามมาค่ะ เป็นคนตาบอดแต่ว่าทักมาที่เพจ Read for the Blind นะคะว่าสนใจอยากจะเข้ามาฟังหนังสือมาใช้บริการใน Read for the Blind เนี่ย ที่มันมีฝั่งของคนตาบอดเนี่ย มันจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยพาให้พามาชวนคุยกับน้องที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบสมาชิกของห้องสมุดคนตาบอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ชื่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนู
ชื่อ
ชื่อตาลนะคะ
น้องตาล
บันทิตานะคะ ก็อ่าจะดูแลในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกนะคะ
ค่ะ แล้วเห็นทราบมาว่าไอ้สำหรับสมาชิกคนตาบอดที่จะใช้ Read for the Blind ได้เนี่ย จะต้องเป็นสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus
ใช่ค่ะ ต้องอ่ามีฐานข้อมูลเป็นสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ด้วยอะค่ะ
อ่า ถึงจะเป็น อ่า ใช้งานตัวอะไรได้บ้างอะคะ
ก็คือการสมัครสมาชิกอะค่ะ เราจะใช้รหัสผ่านกันสองแบบเนาะ ก็คืออ่าเราสมัครเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะใช้งาน Tap to Read นะคะ ก็มันจะต้องรอเลข โอ ที พี ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่สมาชิกแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่มา แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอ่าสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หรือว่า Read for the Blind เราจะใช้รหัส สี่ ตัวที่สมาชิกเป็นคนตั้งกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ก็คือตั้งแค่ครั้งเดียวแหละสมัครสมาชิก หนึ่งสี่สี่ plus ปุ๊บ คุณสามารถใช้บริการได้ถึง
ใช่
สาม บริการเลย
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่เคยใช้ Tap to Read อยู่แล้ว ใช้สายด่วน หนึ่งสี่สี่ อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถใช้งาน Read for the Blind ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่
คือสมาชิกสามารถที่จะโทรมาถามได้ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่แน่ใจว่าเป็นสมาชิกหรือยัง หรือว่าจำรหัสผ่านไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถโทรมาเช็คได้
ค่ะ
หรือถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้ค่ะ
อ่า แล้วเงื่อนไขล่ะ ใครที่จะมาเป็นสมาชิกได้ จะต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับเงื่อนไขนะคะ ก็ต้องเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ มีบัตรประจำตัวผู้พิการยืนยันว่า
อืม
เราเป็นผู้พิการทางสายตาจริงๆ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ไม่สะดวกที่จะถ่ายมาให้ทางเจ้าหน้าที่ได้แบบตรวจสอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะก็ส่งหมายเลขสมาชิกสมาคมคนตาบอดมาก็ได้ค่ะ
อืม อื
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ม ค่ะ ก็คือใช้ได้ทั้งสองแบบแหละ แต่จริงๆหลักๆก็คือต้องมีบัตรคนพิการเพื่อยืนยัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็คือบัตรสมาชิกของสมาคมคนตาบอด
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นรหัสเราก็ไปเช็คได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม นะคะ ก็หลายๆท่านลองดูนะคะ แล้วถ้าสมมติสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสมัครต้องทำยังไงคะ
ค่ะ สามารถ อ่า เรามีช่องทางการรับสมัครเยอะมาก
อืม
ค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็คือสามารถทักมาใน Inbox Fanpage Facebook หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ได้เลยค่ะหรือสามารถ
ค่ะ
walk in เข้ามาที่สถาบันคนตาบอดแห่งชาตินะคะ ชั้น สาม ค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะโทรมาสมัครก็ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ ในวันและเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
อืมค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมาสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องตาลมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ